สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องการสวัสดีอิซี่ทุกทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนการนำแสงเด้อะอ่ไม่นานนูนพี่น้องบ่ไม่นานนู้นพอๆกันแล้วสองเสี้ยวนิไม้ทำกันตลอดไปเ็ดวันนี้เขาก็จะไปเห็ดเบียกเขาก็คือเรากะไปติดพื้นมันแล้วเนาะนี่กระเบื้องหยางอยู่ที่บ้าดไม้น้องหว่างเลยบนเก่าอลไรพี่น้องบนเก่าบนหิดเมื่อวานเมื่อวานเขาติดบนเปเปอร์แล้วเนาะนี่แม่ติดกระเบื้องเบื้องหยางครับจริงๆก็เบื้องหยางก็มีงานเขามาเรื่อยอยู่ เขาติดเขาติดต่อมาว่าสิไปเฮ็ดเพดานต่อเลยกัายังบ่แน่ใจครับยังยังยังบุษย์ท่านรายละเอียดยังบ่ทันได้แต่ว่าท่นมีงานเขามาต่อนี่กัสิดีเนาะมันก์พอได้เงินใช้พอได้ซื้อขนมพอได้ซืีเขงไปว่ายุคโควิดจัดสิไปหาเงินยังเนาะมันก์มียังเห็ดเห็ดไปทุกอย่างเลยเนาะมียังเห็ดเห็ดไปเลยเลยครับทุกอย่างครับทุกอย่างครับทุกอเดินไปก็ครับ เรีนใช้ไพ่ครับคุยกันอันนี้ก็สร้างไพ่นี่ทั้งล่างนี่เป็นสร้างไฟฟ้าเด้อสร้างไฟฟ้านี่นมาเออขึ้นต้นนี่นี่ปีเซาไฟ่ซูงในยานเขึ้นได้เซานี่เขานี่เคยขึ้นบ่โอ้ยเคยขึ้นมาแล้วนี่ยเซลเใหญ่ไปพี่น้องไปพ่อกันอยู่พุ่นแหละพ่อกันอยู่ที่บอลเอาเห็ดเบียกเลยเนาะตอนนี้เากำลังลงมือพี่น้องลงมือที่เบื้องยางติดกระเบื้องยาง แดงมากเลยไปหาหนแตมันเมือ่อ

ตอนนี้กำลังบททันตัวนี <Ash ELLE> ้บททันตีตัวนี้ไปรุ่นไปส้มกันก่อนติีกับลังติีจะเป็นอะไรรีวิวจากสินค้าจริงเนาะตอนนิสี่เหลีอยมองครกันย่ลือกแกดสุดท้ายแกดสุดท้ายบ่พ่อชับ สสัวโพสนยงอย้เขาบ่เคือวัวคือมือสันแต่ว่ายิย้เขออ่า้อโดิงิงไก่สื้อเขาเขากองมากิ้มาต้นกาดกะมาต้นกางนะครับติดกระเบืองอยางราคาเป็นกันเองราคาย่อเยาว์พระเดชจามาจาไปเยอะ ผูชีจ้างเนาะแม่ว่าพอพอใจข้ากระเ็ดไหมน้ำบาตุ่นกามีขคยผู้ได้ยากได้กับบาตรนุล้กาที่สร้างซื้อมาให้มีขคยตลอดอดผูได้ยา่งได้กัติดต่อมานบาตตุนกาสร้างกับบางอย่างสีส่สร้างมาให้แตก่ก็ติตดบบตัต้งให้พอติดตั้งอย่างไมันบองม่แล้วติดตั้งติ่ติด <c oughs> พืด้นเลยพ่อไม่ยอรอ โอ้ยหนาบินหนองเลยหอนนะตอนออตนี้ไฟรับนะไฟผ่ารับพี่น้องบันนอกแห้งบันเทานะส่วขาดโอ้ยขาดเลยสามชัน่งสูงมุสูงชันไแหงสูงไปใกล้ๆนี่บอกดให้เบิ่ทางนี้หน่อยิเทางนี้ิดแล้วเดนี่ีทเด สวยงามอย่างไรพี่น้องเริ่มแล้วได้ห้องนี้ก็เริ่มเป็นเอาได้พี่น้องเอ้ยงามขึ้นงามขึ้นแล้วบ๊าว่าอย่างนี้งามเลยติดสวยกันขนาด สิศขาดจริงพี่น้องนี่คือการติดกระเบื้องยางเน,ะน,ะนาะโอ้โหเบาไหมกับเิตกอกก้อนเพื่อนสวยกันติดลายเติบเลยเลยออ,ด,อดคลิปบึงจกักแบบ พอ่ีบ้านเอนนะพอดีเลยบ้นอนะไปเลยโอ้โถโอ้โไดตลอดี่ไว้พอด,ดยีเลยได้แต่เดินคอยตัดไวน้นะบม่ได้แทศกไ่ด้ยังเลยเฮ้ยเสียงเสียงไฟบอกเสียงคนลมมาแล้วไปมาแล้วพัดปีนไปตรงนี้ คอยย้นดรับให้ดัาคนน้องเกียร์สามค้นมาคอยนะครับ้าอะไก็เด๋ยเลยะไรคือี้ตีประมราณชดเวลาสักส่งโมอง,งอะไอยู่ปะส่งโมงสองสามโมงได้สานะีเนาะ คือสีเหลี่ยมเลยมนองมันยากเลยก็ะบรยากแต่คนเป็นเนาะแต่บอเคยเนี่ยือวันที่บรได้เไยเลยนี่ขาดไปเลยเด่นเกี่ยมันเสื่อขาดกัเลยโอ้โหสว่างนิ่ง บ่ไหมกับบาตุนก huh, ้าติดบ่เปิดเปิดติดกับเบื้องอย่างพันเข้ามาในจิดรับอักตัวเดิมตอบห้องก็มากพี่ไทยกัน่อนก็ห่อน ต่างคนดีกว่านเดน่าม้องก่ออต่างกันเลยเนาะเกียเต็มันปัดของนี่เว้นนะกด <c oughs> <c oughs> ปัดของนี่นสบาย เรเรียบร้อยผมเป็นมาเลี่ยนวเปิดกับเพื่อนท่ดีมเล่ยนสันมเมาล่พี่นอกกต่บ่ากัเพื่อที่ทำดีมันเปิดัวเนพอพเกือบเลีวเกือบแล้วอีกนั่งประมาณอะไรก่อะไรยงสุดคือกเพนยังสกเพยังสิบหกกอบเพน่คนาดที่ทานห่างนล้ดวนีเรียบร้อยท่านนี้ยังน้อยเดียวเราะท่านแล้วยท่านนี้เรีวแล้วถ่ายกัจริญบุพเพอนี่บุพเ่นนี่ท่านนี้ยังม่ท่านเลท่านี้ กะเบื้องมื้อ่อก็เลยบแล้วไหนบอก่าอันนบอกเปเปอร์เอันนี้บอกเปเปอร์กิน้านอที่ครับบอกเปเปอร์กินกับ้านงานกเลยรีวิวจะสินคาจริงคเป็นคนจริงๆนะคนจริงคนจริงๆี๋ยวเราูติคเลยิดน่คินะคิไมเนี่ยอะไร้าง สำับค so, ิปนี้ขอจบไปที่เนีครับพี่น้องรุกต่อคลิปหนาพี่น้องบัสดท้ายบัก้าวพี่น้องอย่ใจบัก้าคลิปต่อไปพีน้องสบายดี